ทตัวนี้ก็คือบัญชีธนาคารกรุงเทพทุกคนคงบอกว่าคนเราเห่าทุกคนสามารถเปิดบัญชีธนาคารอยูะเทศไทยได้แต่ว่ามีแต่ธนาคารเดียวที่เฮ่าสามารถเปิดได้ก็คือธนาคารกรุงเทพสิ่งที่เฮาต้องการเกี่ยมมีอย่างได้ิ่งที่เฮาต้องเกี่ยมก็คือ1ึต้องมีพาสอร์ต2ต้องมีเงินค่าธรรมเนียมขั้นต่ำสุด1มื0นบาทอันที่สต้องมีคนไทยรับประกัน และอันที่4ต้องมีซิมการ์ดไทยโอเควันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันเรื่องการไปเปิดบัญสีเขาสามารถไปได้จังใดอันนี้ตามประสบการณ์ของ mm hmm. ไอที่ว่าไปเปิดมาก็คือไอไปเปิด mm hmm. อยู่ที่เซนทันสาขาอูดรง่ายสุดจะมาว่าเรื่องการเดินทางสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากเดินทางไปอูดอนเนาะสามารถเทนได้ง่ายๆก็คือเราไปที่คิวรถเนยยู่ในนครหลวงแล้วก็ไปซื้อปีว่าเราจะไปอูดร แต่ว่าอย่าลืมเขาต้องมีพาสปอร์ตหรือว่ามีปื้นผ่านแดนเวลาข้ามด้านนอกขายหาเข็ไปแจงด้านต่อหมอกอนสําหรับผู้ใดที่ว่ายักใดสิมการ์ดไทยจะมีคนมาค่ายยุหันหรือว่าถ้าอยกากง่ายๆ่านั้นก็สามารถไปซื้อ,อยูเซเว่นได้หลังจากที่สําเร็จแล้วหากเข็ขึ้นรถต้อไปที่เซนทันอุดอรแล้วก็ไปลงที่เซนทันยูเซนทันทันธนาคาร,ารเพื่อจะอยูสันสอง แต่ก้อนทำเมนยูสันซาจะสังเกตได้เวลาที่เห่าขึ้นลิดไปซันโะเวลาเห่าเลี้ยวไปมัอนจะอย่ห่างขั้วมือเนาะเวลาเพื่อนเปิดทําการแม่นเวลาสปีดมงคองตอนเซาก้อนที่เห่าจะเขาไปธนาคารเขาต้องไปกดบัตรคิวก่อนหลังจากนั้นเม่ว่าได้บัตรคิวมาแล้วเ,เขาไปธนาคารอย่าลืมอันสิ่งที่เห่าต้องเกี่ยมก็คือพาสอร์มีพี่น้องครับประกันมีซินไทยแล้วก็มีเงินค่าทมเนียม ถ้าเข้าไปธนาคารเนาะเขากระเจงขวางประงคงว่าเออยากเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพเพื่อนก่อจะจัดการให้แล้วก็มีมีเอกสารโอ้เอกสารนี่หลายเอกสารสําหรับเขาเองและเอกสารสําหรับคนที่คาประกันเขาแล้วก็อย่าลืมเงินค่าทรรมเนียมแม่นหกพันเก้าร้อยบาทอันนี้จะเป็นค่าทรรมเนียมเรื่องประกันภัยโอเคเนาะอันนี้เข้าๆ เมื่อว่าฮาเปิดสําเร็จแล้วฮาก็สามารถใช้ฮธุรกรรมต่างๆได้อาจจะเป็นเรื่องการซื้อขายเรื่องการทอนเงินยู่ตัวธนาคารหรืออีหอย่างต่างๆก็ได้เบิดเนาะโอเคถ้าผู้ใดที่ว่ามีคาถามยากถามอีกยังคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วอาจจะมาตอบลาลัางโอเคเนาะและสําหรับผู้ใดที่ว่าอยกงูวิธีการเปิดบัญชีหุ้นยูไทยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป